แฟนลูกยางตั้งคำถาม หลังเห็นท่าเสิร์ฟของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกถ้วยกอ สวัสดีค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬามันๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่านะคะ เป็นควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2566 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระหว่างวันที่ 15-20 กรกฎาคม 2566 ณ อาคารวีสมชาย จังหวัดศรีสะเกษ โดย PEA ศรีสะเกษนะคะ ที่นำทัพโดยนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลายคน โดยหนึ่งในนั้นนะคะ มีบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี โดยในรายการนี้นะคะ บุ๋มบิ๋มมีการใช้ท่ากระโดดเสิร์ฟ ซึ่งเป็นท่าที่ไม่เคยมีใครได้เห็นนะคะ ทำให้แฟนลูกยางต่างสงสัยว่าจะเป็นการซ้อมไปใช้ในรายการต่อไปของทีมชาติหรือไม่นะคะ แต่แฟนลูกยางบางส่วนก็กลับไม่เห็นด้วย และยังได้บอกอีกว่า ถ้าเล่นในระดับโลก ถ้าเสิร์ฟไม่แรงแบบนี้จะรับง่ายและเข้าจุด เหมือนในลีกก็กระโดดเสิร์ฟ เขาก็รับเข้าจุดทุกลูก แบบเดิมดีกว่า เปลืองพลังงานไปเปล่าๆ ต่อมานะคะ ก็ยังได้บอกอีกว่ากำลังฝึกไปใช้ตอนคัดโอลิมปิกแน่เลย ต่อมานะคะ น้องเขาน่าจะใช้ในรายการนี้อยู่ และตอนนี้กำลังฝึกอยู่แน่ๆ อาจเห็นกระโดดเสิร์ฟรายการเดือนสิงหาคม คอมเมนต์ต่อมานะคะ ยังได้บอกอีกว่า แค่ไม่เสิร์ฟเสียก็โอเคแล้ว แต่รู้สึกว่าพอกระโดดเสิร์ฟแล้วโอกาสเสียน้อยกว่า อาจจะยังไม่หนักเท่าคนอื่น แต่ดูรวมๆแล้วคือดี ฝึกอีกต่อไปนะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ทำอะไรอยู่ยุโรปไม่ได้หรอก แถมเหนื่อยเปล่าๆครับ พอดีกว่า ซึ่งนั่นนะคะ เป็นความคิดเห็นของชาวโซเชียลนะคะ ที่ได้ออกมาคอมเมนต์หลังได้เห็นท่าเสิร์ฟท่าใหม่ของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าบางคนก็เห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วย แต่ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าท่าเสิร์ฟดังกล่าวของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีนั้น จะเก็บไปใช้ในการคัดเลือกโอลิมปิกหรือไม่ เราไปรับชมท่าเสิร์ฟท่าใหม่ของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรกันเลยสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬามันๆของเรากันนะคะ